ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับ ตามคำเรียกร้องนะครับ เพื่อนๆถามกันเข้ามาเยอะนะครับ ว่าวิธีถอดไฟทับทิมนะครับ นี่นะครับ ไฟทับทิมของเจ้าไทรทันนะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ มีวิธีการถอดยังไงนะครับ วันนี้ผมพอมีเวลาว่างนะครับ ก็เลยเดี๋ยวจะมาชวนเพื่อนๆนะครับ ถอดไฟทับทิมกันนะครับ ก็เริ่มแรกเลยนะครับ เราก็ต้องถอดไฟท้ายก่อนนะครับ วิธีการถอดไฟท้ายก็ผมจะไม่พูดแล้วกันนะครับ เพราะว่าเคยทำคลิปไปแล้วนะครับ ก็ไปไปตามดูในคลิปที่ที่สามหรือที่สี่เนี่ยครับ ไม่แน่ใจนะครับ ก็เพื่อนๆลองไปไปค้นดูนะครับ ในช่องของผมนะครับ พอเราถอดไฟท้ายเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ถอดปลั๊กนะครับ ที่เสียบกับชุดไฟท้ายออกนะครับ อ่า มันก็จะเป็นช่องว่างแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราดูนะครับ มองเข้าไปนะครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่า มองเข้าไปในช่องนะครับ มัน มันจะมีสลักล็อกอยู่สองตัวนะครับ มีสลักล็อกอยู่สองตัว อ่า อ่า นี่ นี่ อันนี้หนึ่งตัวนะครับ อันนี้หนึ่งตัว มันก็จะอยู่ใน ในช่องเนี้ยอีกหนึ่งตัว พยายามจะให้เห็นมันติดนะครับ จะอยู่ในช่องเนี้ยอีกหนึ่งตัว อ่า ทีนี้มันก็จะมีน็อตนะครับ ตัวผู้ยึดอยู่อีกหนึ่งตัว ซึ่งเราจะต้องไขจากด้านในนะครับ ต้องมุดเข้ามาใต้ท้องรถ แล้วก็ไขจากด้านใน นี่นะครับ นี่น็อตเบอร์สิบนะครับ เห็นไหมครับ อ่า เป็นน็อตเบอร์สิบ ตรงนี้ต้องใช้บล็อกนะครับ เพราะว่าประแจแหวนกับประแจปักตายนะครับ เข้าไม่ได้นะครับ ผมลองดูแล้ว ต้องเป็นบล็อกนะครับ บล็อกเบอร์สิบนะครับ ต่อด้ามให้ยาวนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะ เอ่อ เพื่อที่จะได้ขันได้สะดวกขึ้นนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยว ทีนี้เดี๋ยวผมจะคลายน็อตตัวนี้ออกนะครับ สักครู่นะครับ สักครู่ อ่า โอเคครับ เมื่อกี้อาจจะมืดไปนิดนึงนะครับ พอดีลืมเปิดแฟลชนะครับ อ่า ตอนนี้เราก็อยู่ อยู่ใต้ท้องรถนะครับ เราต้องไขน็อตตัวนี้นะครับ เนี่ย เบอร์สิบนะครับ ต้องใช้เป็น นี่บล็อกนะครับ เบอร์สิบ เสียบเข้าไปครับ แล้วก็ไขนะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ อ่า ตอนนี้มัน ไขนิดเดียวมันก็หลวมแล้ว นะครับ มันก็หลวมแล้ว เราก็เอามือหมุนออกนะครับ มันอาจจะมี ที่ขี้โคลนนะครับ ขี้ฝุ่นติดนะครับ เรา มันก็จะหมุนออกยากนิดนึง นะครับ นี่ แล้วก็ถอดเอาด้ามมาหมุนแบบนี้นะครับ โอเค ใกล้จะหลุดแล้วนะครับ นี่นะครับ มันจะเป็นน็อต นี่ เบอร์ตัวเมียเบอร์สิบนะครับ มันจะยึด อยู่กับแหวนนะครับ มันจะถอดออกจากกันไม่ได้นะ อ่า นี่นะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูนอกรถกันต่อนะครับ อ่า นะครับ ตอนนี้ ไอเดือยที่บอกเมื่อกี้นะครับ นี่มันจะมีเดือยยึดอยู่สองตัว เราจะเห็น ตรงปลายนะครับ ตรงนี้น็อตตัวเมียเมื่อกี้ที่เราได้ถอดไปเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับ ถอดไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้มันจะมีเดือยยึด ยึดอยู่สองตัวนะครับ นี่ตัวนี้ตัวที่หนึ่ง แล้วตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ อ่า แล้วทำยังไงนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับ ขออนุญาตตั้งกล้องสักครู่นะครับ โอเค หลังจากที่เราถอดน็อตเรียบร้อยนะครับ ให้เราเอามือนะครับล้วงนะครับ เข้าไปใน ช่องของไฟท้ายนะครับ แล้วก็ค่อยๆดันนะครับ ดันจากข้างในนะครับ ออกมา นี่ครับ ดันออกมาตรงๆ เรียบร้อย นะครับ ถอดออกมาเรียบร้อยนะครับ ก็จะลักษณะประมาณนี้นะครับ อ่า นี่จะมีเดือยสองตัว ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง นี่นะครับ อ่า ดันออกมาตรงๆ ทีนี้พอเสร็จเรียบร้อยเรา จะประกอบกลับเข้าไปทำไงก็ ทำย้อนขั้นตอนเดิมเลย อ่า นี่นะครับ รูน็อตก็ใส่ให้มันตรงนะครับ นี่ รูน็อตก็ใส่ให้มันตรงนะครับ ใส่ให้ตรง ปึ๊บ รูเดือยเราก็ใส่ให้มันตรงนะครับ นี่รูเดือยนะครับ ก็ใส่ให้มันตรง ดันเราก็ดันเข้าไปตรงๆพอทุกอย่างตรงแล้วนะครับ ทุกอย่างตรงแล้วเราก็ดันเข้าไปตรงๆปึ๊บ แค่นี้ครับ จากนั้นเราก็มุดเข้าไป ใต้ท้องรถเหมือนเดิมนะครับ มุดเข้าไปใต้ท้องรถเหมือนเดิมแล้วก็ ขันน็อตตัวเมียกลับเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปใต้ท้องรถกัน โอเคเห็นไหมครับนี่ ปลายน็อตที่มันโผล่เข้ามานะครับ แล้วก็น็อตตัวเมียที่เราแกะออกมาเมื่อกี้ค่อยๆหมุนกลับเข้าไป นะครับค่อยๆหมุนกลับเข้าไป เอ่อที่มันแคบนะครับ ที่มันแคบอาจจะทำงานลำบากนิดนึงนะครับ อันนี้ผมรื้อข้างขวาให้ดูนะครับข้างซ้ายก็ เอ่อในลักษณะเดียวกันนะครับ อ่านี้เราหมุน พอตึงมือเราก็เอากอกแกกนะครับมาต่อแล้วก็ขัน ต่อเข้าไปอีกนิดนึงก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับ ครับเราก็ขันดูน้ำหนักให้พอ ตึงมือครับ ไม่ต้องไปอัดอะไรมากมาย โอเค ประมาณนี้ นะครับอ่าประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็ไปประกอบไฟท้ายนะครับอ่าเดี๋ยวขออนุญาตออกจากใต้ท้องรถก่อนนะ โอเคครับเสร็จเรียบร้อยนะ แล้วก็ ประกอบไฟท้ายกลับเข้าไปนะครับโดยการเสียบปลั๊กเนาะ เสียบปลั๊ก นี่นะครับเสียบปลั๊กให้เรียบร้อยก่อน ปึ๊บ โอเค แน่นดีแล้วนะครับ ก็เดือยสองตัวใส่ให้ตรงรูนะครับ แล้วก็พอทุกอย่างตรงรูแล้วเราก็ดัน ปึ๊บ โอเค เข้าล็อกนะครับ แนะนำนะครับว่า ถ้าเรา ได้แกะออกมาแล้วนะครับก็ให้เอาจาระบีนะครับทาที่เดือยบางๆนะครับเพื่อที่ ครั้งต่อไปเนี่ยเรารื้อเรา service นะครับมันก็จะได้ ได้ง่ายนะครับถอดง่ายแล้วก็ไขน็อต สองตัวนะครับ ไขน็อตยึดสองตัว ครับอย่าเพิ่งไขแน่นนะ ไขให้มันเข้าไปก่อนทั้งสองตัว เรียบร้อยแล้วใส่สองตัวเรียบร้อยแล้วเราค่อยถึงค่อยไขแน่นนะครับ โอเค ประมาณนี้ นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมลองเช็คดูนะครับ ไฟเบรก ไฟเลี้ยว ไฟถอยนะครับ ติดปกติไหมนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีถอด ไฟทับทิมนะครับ เจ้าไทรทันนะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ก็ตามคำเรียกร้องของเพื่อนๆเลยนะครับ ก็ขอจบคลิป นะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่เพียงเท่านี้ แล้วถ้ามีอะไรสงสัยนะครับ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ หรืออยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติม ถ้าทำให้ได้ไม่เกินความสามารถ เดี๋ยวผมจะ หาเวลาทำให้นะครับ ครับผมขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ